โอ้ย
เอ้ยแม่นหยังนี่บักฮุงเอ้ยซอยบักฮุงมาพร้อมเพียได้
นี่
<laughs> เพียได้กินกับบักหอยแม่นบ่เพียได้ตำกินกับบักหอยแม่นบ่
ใช่ผักแอมนี่ไงหอย
เอา เอาหอยมาพร้อมเอา
แกะมาแล้ว แกะอันเก็บคราวที่แล้ว
ว้าเห็นว่ามันก็สิหมานอยู่ไว้รอบนี้ สวัสดีครับพี่น้องผมครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมา ยิงปลากินข้าวปลาอีกคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้พาพาแม่มานำครับพี่น้องเพราะว่ารอบที่แล้วนี่พาเพิ่นมากินข้าวปลาแล้วได้กินบักหอย <laughs> มายิงปลาแล้วได้ได้แต่บักหอยบ่ได้ปลามื้อนี้ก็เลยมาแก้มือใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้มาจอบยิงบก <laughs> สิบ่หมานแน่บ่ไป <laughs> เดี๋ยวไปนั่งซ้อมมึงปลานำกันก่อนครับพี่น้อง สภาพอากาศมื้อนี้แดดดีครับพี่น้อง แดดดีฮ้อนพร้อมเสียอย่างเดียวมีลม น้ำบ่ค่อยนิ่งปานใด ผมก็บ่รู้ว่าสิ พ้อหยังบ่เด้อมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวนั่งซ้อมมือนำกันครับพี่น้องว่าสิพ้อปลาเข้ามาจักโตจักใดบ่หรือว่าสิได้ลงงมหอยมากินสวยอีกคือเก่า <laughs> ลุ้นนำกันครับพี่น้อง โดนครับพี่น้อง เออ ว่ามันสามสิบเมตรครับพี่น้องเมื่อกี้นี่สัตว์โอ้ผมย่านลูกดอกปักบ่คักอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่ามันสิ ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าผมย่านลูกดอกบ่ทะลุ <laughs> โอ้ปลานิลครับพี่น้องปลานิล <laughs> สัตว์บ่ปากบ่เว้าเลยบ่ ผมสิค่อยๆดึงเข้ามาครับพี่น้องเพราะว่า ผมบ่มั่นใจ บ่มั่นใจ เดี๋ยวนะย่านมันเกาะต่อ ผมยังบ่มั่นใจว่า ลูกดอกมันสิทะลุบ่ ย่านมันหลุดพร้อมครับพี่น้องเรื่องเรื่อง เดี๋ยวเด้อ เออเห็นตัวแล้วครับพี่น้องเห็นตัวแล้ว ค่อยๆสาวอย่าสู่มันแห้ง ย่านหลุดกับพ้องนี่เอ้า เพราะว่าผมใส่ยางแค่เส้นเดียว โอ้ เป็นเต้นลุดคักครับพี่น้อง สอดเงี่ยงบูบูนี่ นี่ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว โอ้ยบ่สอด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 ครับพี่น้องบ่สอด เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวขอซ้ำก่อนครับพี่น้อง ลูกดอกบ่สอดลูกดอกบ่สอดขอซ้ำก่อนขอซ้ำก่อน เอ้ย โอ้ ติ้งเป็นที่หลุดครับครับพี่น้อง ซ้ำบ่ซ้ำคือหมูหรอกผม มา นี่ เอา มั่นใจแล้วครับพี่น้องบาดนี้ บ่หลุดแท้ ซ้ำจอๆแบบนี้แหละ เอา เบิ้งครับพี่น้องเดี๋ยวผมมีเบิ้ง นี่เดี๋ยวสิว่าผมขีดตัวนั่นเห็นบ่ บ่ทะลุอีหลีหรอกครับพี่น้อง โอ้ย ตัวสัตว์สัตว์รอบสองนี่ก็ สัตว์รอบสองนี่ก็ ซ้ำบ่สัตว์เลยเอา ห้อยไว้ ยังดีพี่นะครับพี่น้อง อุ้ย ดีดินี่ยังได้กินอยู่ มึงกับพี่น้องสิรุดพอแห้งเลยนี่แม่นี่เหลือนิดเดียวครับพี่น้องนี่เหลือติ้งนิดเดียว นี่สิรุดอยู่แล้วอุ้ย ยังหมานอยู่เด้อไปเดี๋ยวผมขึ้นไปเบิ้ง พี่ครับพี่น้อง โอ้ ต้นนี้น่าจะประมาณสองโลอยู่ครับพี่น้องผมว่าน่าจะสองโลได้อยู่ดอก นี่ ลูกดอกตัวสีรุดครับพี่น้องนี่ มึงเนี่ย เนี่ย โอ้โอ้แน่นอยู่เด้อหึงบ่สอดบ่สอดกันแน่นอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้นี่ โอ้ เอาหมานเลยล่ะครับพี่น้องทรงนี่เฮ้ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเกือบเกือบสองโลพุ่นละไปเดี๋ยวผมเอาปลาไปให้แม่บ้านผม คั่วไปถาก่อน ไว้เฮ็ดกินก่อนเดี๋ยวจังผมพามากลับกลับโอ้ยเดี๋ยวผมพามานั่งอยู่ห้านเก่าอีกแล้วครับพี่น้องซ้อมมึงอีกเพียมันเข้ามาอีกปะ ได้ปลามาแล้วแม่ ที่ อู้ตัวใหญ่เด้อดิดังไฟแล้วบ่นี่
ดังแล้ว
บื้อเอาเอา
ที่ย่างก็ดีย่าง
อืมสรุปว่าสิ ปลาเกลือมันว่ามันนี่สิย่างปลามันบ่
ใช่
ย่างปลากินกับตำบักหุ่งเอาเดี๋ยวให้แม่บ้านผมเอาปลาไปคั่วก่อนครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมพาไป จอบต่อ ปลานิลเข้ามาอีกแล้วครับพี่น้อง เจเก่าเลยเด้อ โอ้ย โดนโดนโดนครับพี่น้องโอ้ย โอ้ยหลุด โอ้ย ยางเส้นเดียวโอ้หลุดหลุดหลุดครับพี่น้อง โอ้ยเห็นปีนเลยเมื่อกี้นี่โอ้ได้แต่เก็ดครับพี่น้องรอบนี้ บ่น่าเลยน่าจะเปลี่ยนยางสองเส้นเอ้ยวอนวอนวอนเสร็จแล้ววอนเสร็จแล้ว โอ้ย ยางมันอ่อนแล้วครับพี่น้องอ่อนไปเรื่อยแล้ว รอบแรก เขาค่าเงี้ยงน้อยๆรอบนี้ เข่าน้อยนึงแต่ว่าบ่ค่าเงี้ยงครับพี่น้อง โอ้เสียดายเสียดายเห็นขาวเป็นแว่นเลยเมื่อกี้นี่ปีนเป็นแว่นเลยลากสายไปหน่อยนึงหลุดเสยแล้วโอ้ย โอ้เสียดายเสียดายเสียดายครับพี่น้อง โอ้ย ถ้าหลุดไปจังซี่คือสิได้ย้ายห้านเลยล่ะครับพี่น้องทรงนี้โอ้ยพลาดพลาดพลาด
อุ้ยไฟมันจะแรงไปไหมแม่
อืมมันไม่เชื่อออก
อุ้ยมันไหม้ละ อุ้ย แม่ดูเด้อ มาตำส้มตำกัน
สุกแล้วบ่ปลา
แล้ว
โอ้เฮ็ดจังน่ะ
ตำส้มตำ
โอ้น่ะบ่ตำจังซั่นบ่
เอ้ย ยำส้มตำ
เออเฮ็ดจังซั่นบ่ย่องย่องย่องจังซั่นบ่
ใช่
เอ้ย
นี่หอยตำหอยจูบ
เออเอาเฮ็ดโลดแนวสิแซ่บนั่น แต่ละปลาเด้
นั่นไง
เห็นบ่ อืม นี่ครับพี่น้องปลาเพิ่นปลาเพิ่นใส่คือโปดจังเซ่นี่ เบิ่งโอ้เบิ่งเพิ่นปิ้งปลากันครับพี่น้องใส่โปดแล้ว โอ้
ปลามันดิ้นหนีออกจากไม้
ปลามันเด่น
เออ
โอ้โปดแล้วโปดแล้ว เออ สุกแล้วเนาะปลานี่เออ เออ อืม
ส้มตำเสร็จแล้วเด้อ
มัดไปอย่างดี เอา เอาแม่ เอาเลยเลยห่อนเด้อห่อนเด้อ
อุ้ยโทษสิคะ
เอาเด้อห่อนเด้อเอาเด้อ ไปโอ้หยุดตุ่มๆเลย <laughs> ปั๊บอืม อู้อีเด้อครับพี่น้อง ปลานิ่นตัวนี้น่าจะเกือบเกือบสองโลพุ่นแล้วเนาะแม่เนาะตัวนี้
ประมาณพุ่นแหล้ว
โอ้เกือบเกือบสองโลพุ่นแล้วนี่ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำเสือตำยั่วเอา มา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 ครับพี่น้องบาทนี้มาเด้อมาเด้อกินข้าวปลาน้ำกันเอาติบข้าวมาว่างข้างแม่เอา
วางทางแม่นอนละ
เอา เอา อ่า กินข้าวปลาครับพี่น้องกินข้าวปลา หมันตัวเดียวแล้วครับพี่น้องมื้อนี้สีสูงแล้ว <laughs> มันอยากล้มๆจังหน่อยนึงเอาปั่นให้ ปูกับยาเนี่ยปลานิ่นตัวใหญ่นี่
การไปละ ตัวใหญ่ๆไป
รอบน้ำสิเดมันหมานเนาะ อู้ แม่งขี้หน้ากันหลายนะครับพี่น้องมื้อนี้
เออตัวนี้มีไข่ด้วย
ทำหุ้งพร้อมเอาคุยให้ปูให้ย่าเด้อปูย่าเด้อ
หอยตัวหนึ่งหอยตัวหนึ่ง
บอกพอแล้ว เด็ดไหมเนี่ยแม่ เด็ด เด็ดใบมาให้ใบหนึ่งเนี่ยวางห้องให้ปูกับย่าก่อน
อืม
อ่า กินข้าวน้ำลูกน้ำหลานเด้อปูเด้อ อืม มาครับพี่น้องมามามาบัดนี้ กินปลานิล ปลานิลเผา แซ่บๆโอ้
อีพุง
ไป
แม่จะเอาเหรอ
<laughs> เฮ้เบิ่งซื่อๆ
อ่ะ
หลายคักมัน
สร้างแม่งขี้หนักเลย
แม่งสีหน้าครับพี่น้อง มันมาจังไดบุ้มันนี่ <laughs> มันเป็นเอาเอาบัดนึงแต่ว่าแห่งมีลมครับพี่น้อง
อ
แบบนี้เป็นได้ลองไปไต่เขียดเบิ่งเนาะ
ื มอร่อย
แซ่บบ่
อ
โว้ยมันก็แซ่บแล้วเนาะพี่
ื ม
อืม เนื้อหวานครับเด้อ
หาดินอยู่บ่
ฮะ
อืม
หาดินอยู่บ่
<laughs> บ่หาเลยล่ะ
ทำหล่นใส่ บุ่ม
บุ๊บเลยบ่
อืม
โอ้บ่เห็นน้ำไหมเนาะ แกะกินแต่เนื้อมันบื้ยครับพี่น้องพี่เบิ่งเนื้อมันแน่พี่
ย่านแต่มันบ่สุก
แกะออกในเด้ออันนี้สุกอยู่ดอก
แต่ยังว่ามันสุกอยู่ก็ยังว่า
นี่คือสิแม่นขี้ดินละคือบ่แม่นเกลือดอกคือ
อืมอีกฝั่งหนึ่งที่โดนอ่ะ
<laughs> อีกฝั่งหนึงมันบ่
เดี๋ยวอืม
อืม ฝั่งนี้ไม่โดน
คุณตาคุณ
เอาฝั่งนี้บ่โดนกินฝั่งนี้ละ โอ้เบิ่งครับพี่น้องเนื้อบู้ย ขาวตอง พี่
นี่ขนาดตำงูนี่เป็นแต่แซ่บเลย
อื้อหือ มื้อนี้เอาผักมาแอมน้ำพี่ <laughs> มื้อนั้น มาบ่หมาได้กินแต่บักหอยอืม อืม
อืมโคตรอร่อยเลย
อืม
สมอยาก
อืม
มันหวานเนาะเนี่ยมันหวาน
เนื้อหวาน ทั้งแต่แมงขีวหน้ากับแมงวันไหลเนี่ย
หวานมันหวาน
<laughs> เบิ่งเต็มหัวแม่เลย
เตรียมตัวตกมัน
แห้งสมแห้งมาบ่
ตกมันหลาย
อืม อืม คุยใส่คำยังไง อืม กินบ่เบิดนี่สามคนแม่นบ่ตัวเดียวนี่
มันบ่เบิดละ
<laughs> เก็บไปกินข้าวแลงนำเพราะว่ามื้อนี้หมานตัวเดียว
<laughs> ไปจอบอีกไม่เห็นเหรอ
เห็นอยู่แต่ยิ่งหลุด <laughs> มันสิบ่หมานจังซี่ล่ะตัวนี้ก็เกือบหลุดเด้เนี่ย ผู้มันยังให้มากินอยู่ ตัวสองนี่ ลูกดอกมันเข้าบ่เลิกมันก็เลยดิ้นหลุด อืม
ตอนนี้ตื่นมากินก้อยบักหอยมื้อนั้น ก็เลยให้หั่นจ้ะ
<laughs> เพิ่นเลยต้นก้อยบ่หอยมื้อนั้นบ่ <laughs> มื้อนี้เพิ่นให้ปลาใหญ่มากินตัวหนึ่ง อืม อืม
อร่อยหรือหิวบับบู
<laughs>
นี่นะกินมาจังนึงนะ
หิวพร้อมละอืม มาถึงบ่ายสองบ่ายสามเลย
อืมหอมชื่นใจ
อืม หัวไหนก็บ่กินแม่
ทั้งหอมทั้งมันทั้งหวาน
สุกบ่
บ้าโอ้จั่งใด
เจ้าของปิ้งเอง <laughs>
เจ้าของปิ้งเอง
ปิ้งเป็นหยังมันบ่หัวมันบ่ถูกไฟนะ
เบิ่ง สิหักให้เบิ่ง เฮ้ยสุกบ่ อืมสุกบ่ เอานี่แกะเบิ่งสุกบ่
อืมสุกอยู่สุกอยู่
คิดว่าจั่งใด สุกอยู่ เอาซัด <laughs>
มีไข่ด้วย ไข่ไปไหนอ่ะ
เอา
ไข่แปะลงแล้วเหรอ
แกะโลด
ก็สิมุนละตัวไข่ก็ได้
อืมเกาะตาเลย
อับตาเนาะไปแสบตาเนาะ
เอ้ยนี่ไงไข่
ใช่บ่
นี่ โอ้ย
อืมแม่งกินหนักเต็มเลย กินบ่มีความสุขหรอกครับพี่น้องมื้อนี้
ชนตา อืม
แม่งกินหนักหลาย ขนาดดังไฟอุดยังบ่ย้านไฟอยู่
อืมชนตาอีกแล้ว เผลอเอาไปบายซะหน่อย
แสบตาย
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ซ้ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวแล้วผมสิ ไปรอเบิ่งปลายจะข้าวซ้ำคำ <laughs> แต่เบิ่งทาแล้วคือสิหมานตัวเดียวซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ไปะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง อืม เอ้ยยังบ่แล้วแม่นบ่นี่ เฮ้ยเอาแนวไปกินแลงพร้อมปลาบ่หมานก็เอาผักติ้วแล้วไปกินแลง
ได้ผ่านมาแล้วเนาะ
พุ่นน่ะ เฮ้ยเบิ่งครับพี่น้องดอกผักติ้วไหม
เดี๋ยว
<laughs> กำลังรวยตัวยเลยเนาะมึงแน่ผลปื้ยมีแต่ดอก
โอ้
แซ่บบ่ดอกมันอันเป็นดอกนี่
แซ่บตัว
ใช่ไหม
แซ่บ
แซ่บ
อืม
เอาไปใส่ต้มปลาสิคักอยู่เด้เนาะ
ทานนะข้าวต้มปลา
เป็นเป็นดอกแบบนี้เนาะอู้ย เสียดายบ่หมาน <laughs>